อันนี้ก็ไม่มีที่แขวนก็ต้องแขวนไว้แบบเนี้ย ไอ้นี่นะ ติดนะ ติดไอ้นี่นะ
เอาไม่เห็นเอาฟ้าขึ้น
เออ
วันนี้เดี๋ยวจะไปปลุกพี่ไบร์ทไปอาบน้ำกัน ดูยังไม่ตื่น พี่ไบร์ทตื่น
อืม
ตื่น
ไม่เอา
ตื่นสิครับ ตื่นแล้วไปอาบน้ำ
แบบ แบบนึกสภาพดูไม่ได้เลย โอเค
นี่ขี้เกียจแล้ว
โอเค วันนี้เราจะพาไปอาบน้ำว่าเราต้องทำยังไงบ้าง
นี่ก็ขี้เกียจตื่นจัง
โอเค อย่างแรกเราทำเตียงก่อนแล้วกันนะ
นี่สภาพเตียงที่คนนอนนะ
ใช่อันนี้รีวิวการทำเตียงไปก่อน เราก็ต้องทำทุกเช้า เตียงนี้เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันของมันเยอะมาก โอเค อย่างแรก bucket เรา
bucket ใช่ไหม
ทำยังไง bucket โอเค bucket เรา เพราะฉะนั้นเราต้องไปเตรียมของอาบน้ำก่อน อยู่ในบังเกอร์อยู่นี่ เราก็ต้องเตรียม
เห็น
มาร์ค
ทะลักออกมาเลย
แปรงสีฟัน มันรกมากไม่อยากจะบอก
ไม่อยากจะบอกค่ะ
ซูมเข้าไปดู อ่ะ อย่างแรกเราต้องเตรียมมาร์ค
นี่คือสภาพ
ก็เป็นที่ตักขันในน้ำ แล้วก็ครีมอาบน้ำแปรงสีฟันยาสีฟันครีมล้างหน้า ยาสระผม ครีมนวด น้ำยาซักผ้าเหลือแค่นี้
อือหือ
แล้วก็ครีม โอเค โอเคหมดละ
ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัว อยู่ข้างหลังอยู่นี่ผ้าเช็ดตัว
อ่ะ อือหือ
ทำนะ
สภาพ แชร์หน่อย
ตู้
ขอแชร์หน่อยความเละ
ตู้มันเปิดหา
มันไม่เห็นเละเลย
เละมาก โอเค เตรียม lower school lower อันนี้ เสื้อผ้า Warmer อืม แล้วก็ เอาอันนี้ไป แล้วต่อมาเราต้องไปหยิบเสื้อชั้นในกางเกงในที่แขวนอยู่แต่ไม่ไม่ถ่ายไม่ถ่ายตอนนั้น
ขอข้ามตอนนั้นไปก็แล้วกัน
เออทำนึงนะ เดี๋ยวไปหยิบก่อนซูมไปว่าไปหยิบฝั่งนู้นพอจบ
อ่ะ ซูมยังไงอะ
เราก็หยิบที่เราตากไว้ เสร็จแล้วก็หยิบถุงเท้า
โอเคเราจะไม่แชร์พี่ไว้เรื่องนี้ก็แล้วกันนะ
ใช่เราไม่แฉะเราหยิบเสร็จแล้ว อืม อ่ะ
ไม่ซูมจ้ะ
ซูม อันนี้ก็เอาถุงเท้าไปซัก อย่าพูดอย่า
พี่ชิตาอาบน้ำแล้วเหรอ
ฮะอาบน้ำเสร็จแล้ว
อาบแล้วค่ะอาบเสร็จแล้ว
Oh my god
หญิง
โอเคเราก็จะไปอาบน้ำต่อแหละ
ไปตามพี่ไว้ไป
เอ้ยอะไร
ไปฟิวน้ำร้อนกันนะอือ
มันคือน้ำร้อนค่ะ
นี่คือสภาพของที่อาบน้ำโคตรเร็ว
ใช่ โอเคเราก็จะเดินไปห้องน้ำนะ อืมแล้วก็อันนี้ก็เป็นหออยู่ข้างหลังก็เป็นห้องน้ำเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เด็กน้อยมากเขาก็เลยปิดห้องน้ำนี่ เป็นนิวรู
ไม่ให้เข้า
แล้วก็ใช่เพราะว่าตอนนี้เด็กน้อย
เด็กแอบเข้า
อุ้ยของตก
นาน อะไรตก
โอเวอร์ตก
นาน
โอเค ก็ โดล่ามันก็เป็นรูที่อยู่ใน dorm โดล่า dorm
ซึ่งเล็กมาก แต่ก็ถือว่าใหญ่
เวลาเปิดน้ำร้อนทีอะควันนี่แบบโอ้โหหมอก
ฟุ้งเลย บอกเลยว่าฟ้าขึ้นกล้องแน่
ใช่ไม่เป็นไรหรอก ความสะอาด ฉับเวอร์ ก็เป็นห้องสวดมนต์ นี่ dorm โดล่า dorm ใช่
บรรยากาศหลอนๆ
นี่ แต่นั้นแต้นอยู่อยู่ฝั่ง อันนี้รู้ที่อาบน้ำที่อาบน้ำนี่เราใช่ หาน้ำเสร็จแล้ว
มันแจทุกคน
โอเค รู้แล้วว่า
เติมน้ำร้อนก่อนปะ
กำลังร้อน วันนี้ไม่มีหมอกควันมันหายไปแล้ว
เมื่อกี้มีหมอกหายไปแล้ว
ร้อน แต่ก็ดูดูในรูในรู คือมันจะเป็นอย่างนี้
บรรยากาศใหม่ อะไรใหม่
ไม่เอานะแล้วก็เอ้ยเก้าอี้นี้เก้าอี้
เก้าอี้คือสภาพ
เอาไว้นั่ง
มัน
อันนี้ก็ไม่มีที่แขวนก็ต้องแขวนด้วยแบบเนี้ย
อันนี้นะ ติดนะ ติดอันนี้นะ
อ่าไม่เห็นเอาฝ้าขึ้น
เอาไม่ใช่ นี่
ติดลิขสิทธิ์นะพี่อันเนี้ย
อันไหนไหนไหนอันนี้ก็
จ่ายตังค์ด้วยนะ
เราก็ต้องแขวนอ่ะเอาไม่แขวนเพราะว่ามันไม่มีที่ ผูก อุ้ยน้ำเต็มแล้ว มันอ๋อเนี่ย ก่อนดึงออก เอาไปข้างใน นี่แป๊บนึงเดี๋ยวเราปิดรีวิว คนนี้อันนี้คนถ่าย อันนี้ในห้องน้ำมันเป็นฝ้า โอเคแล้วเราก็จะไปอาบน้ำแหละบ๊ายบาย เปิดไฟ โอเคได้แล้ว โอเคเมื่อกี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็จะมารีวิว อันนี้ไอจีไอจีไฮ วิดีโอไป อันนี้ก็เป็นคนที่ดูแลเรา นี่ตอนนี้ไม่มีใครละเนี่ยรูมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ก็ดูรูก็จะเหมือนกัน อันนี้แบบ เก้าอี้ วางของหรือนั่งก็ได้ ฮันจีไอจี นี่นี่นี่น้ำเก็บน้ำไว้ เวลาโรงเรียนไม่มีน้ำใช้ ใช่กัน อันจี ส่วนตรงนี้ก็คือห้องอาบน้ำเขาจะปิดให้เราอาบน้ำสองวันครั้ง ซูม จะเสด็จนะเราจะมารีวิวห้องน้ำกัน
เช็คก่อนห้องน้ำสะอาดเปล่า
ห้องน้ำสะอาดไอที่ทำความสะอาดอยู่ นี่ห้องน้ำโรงเรียนเจอเลยเจอ नमस्ते जी।
नमस्ते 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 बेटे।
ผ่านเอาไว้ได้ โอเคเนี่ยแหละก็สภาพดูโรงเรียนห้องน้ำโรงเรียน วันนี้ก็บ๊ายบายคลิป